สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกับรายการสาระน่ารู้คู่เกษตรไทยนะครับ มื้อนี้เอาสาระน่ารู้เกี่ยวกับสองเปลือกมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เปลือกแรกนั่นก็คือ เปลือกกล้วยนะครับพี่น้อง เปลือกที่สองก็คือ เปลือกไข่นะครับ ก่อนจะเอาไปเฮ็ดจั่งใด เฮาก็มาคุยเกี่ยวกับประโยชน์ต่างๆ ของสองเปลือกนี่ซะก่อนนะครับ ว่าเขามีอีหยังแหน่อยู่ในสองเปลือกนี่นะครับ ว่าเริ่มต้นกันที่เปลือกกล้วยเนาะนะครับ เปลือกกล้วยนะครับ รู้กันดีว่ามีธาตุฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมสูงนะครับพี่น้อง แต่จะสูงเท่าใดไม่รู้นะ แต่เขาบอกว่ามี <laughs> นะครับ เหมาะที่จะไปทำเป็นปุ๋ยนะครับ นี่คือเปลือกกล้วย ซึ่งก็มีหลายคลิปหลายช่องหลายท่าน รวมถึงผู้เว้าอยู่นี่เอาไปเฮ็ดเป็นปุ๋ย แล้วก็ได้ผลมาแล้วนะครับ <coughs> เปลือกที่สอง เปลือกไข่นะครับ อันนี้มีนักวิชาการวิเคราะห์วิจัยไว้ว่ามีหยังแหน่นะครับ เปลือกไข่นะครับ ใส่ได้ทั้งไข่เป็ด ไข่ไก่ ไข่นกกระทา ทุกไข่ครับ ยกเว้นไข่คน <laughs> นะครับ ในเปลือกไข่เนี่ยครับ นักวิชาการเขาวิเคราะห์ไว้แล้วว่ามีแคลเซียมเป็นองค์ประกอบหลักนะครับ แคลเซียมก็คือธาตุอาหารรองของพืชนั่นเองนะครับ มีแคลเซียม 39.15% เกือบ 40% เลยทีเดียวนะครับ สำหรับแคลเซียมนะครับ เมื่อถูกจุลินทรีย์ย่อยสลายก็จะแตกเอาตัวออกมาเป็นธาตุอาหารที่พืชพร้อมนำไปใช้สำหรับแคลเซียมนะครับพี่น้องนะครับ ต่อมาก็มีกำมะถัน ซึ่งมีอยู่นิดหน่อยนะครับพี่น้อง เขาบ่ได้ระบุว่ามีเท่าไหร่ แล้วก็อันต่อมาก็คือแมกนีเซียมนะครับ แมกนีเซียมนี่มีอยู่ประมาณ 0.38% แล้วก็แมกนีเซียมก็คือธาตุอาหารรองคือกันนะครับพี่น้อง ช่วยในสี ในกลิ่น ในรสของพืชนะครับพี่น้องนะครับ โดยเฉพาะพวกพืชสมุนไพร เครื่องเทศต่างๆ เนี่ยหอมนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะมีธาตุอาหารหลักซึ่งไนโตรเจนนะครับ ประมาณ 0.4% อันไนโตรเจนนี่เข้าใจว่าน่าจะมาจากเนื้อของไข่นะครับ ที่เฮาเอาออกบ่เบิด เวลาพี่น้องต่อยไข่แล้วก็อาจจะเหลือไข่ขาวไข่หยังติดค้างอยู่ในหั่นนะครับพี่น้อง เมื่อถูกย่อยสลายไปก็จะกลายเป็นไนโตรเจนนะครับ เป็นโปรตีน เป็นอะมิโน แล้วก็เป็นไนโตรเจนนะครับ มีประมาณ 0.4% นะครับ เมื่อพิจารณาจากองค์ประกอบต่างๆ เราจะเห็นว่าในเปลือกไข่เนี่ยมีธาตุอาหารรองถึง 3 ตัวเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง แคลเซียม แมกนีเซียม แล้วก็กำมะถัน แล้วก็มีอาหารหลักเสริมเข้ามานั่นก็คือไนโตรเจนนะครับ มีการนำเปลือกไข่ไปใช้ทางการเกษตรอย่างกว้างขวางนะครับ บ่ว่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเฮา พี่น้องเคยเบิ่งคลิปของเวียดนามนะครับ เกี่ยวกับการเกษตร จะเห็นว่าเขาเอาเปลือกไข่บดนี่โรยใส่ต้นไม้ของเขาเลยนะครับพี่น้อง โรยใส่รอบๆ ต้นไม้แล้วก็รดน้ำตาม แล้วก็ค่อยๆ ย่อย ค่อยๆ เปื่อย กลายเป็นปุ๋ยให้กับพืชนะครับ แต่มื้อนี้นะครับ จะพาพี่น้องมาเฮ็ดปุ๋ยสองหมักนะครับพี่น้อง ปุ๋ยสองเปลือกนะครับ เพื่อบำรุงพืชโดยเฉพาะพืชที่ปลูกในกระถางนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ปลูกไว้ในกระถาง โดยเฉพาะพืชที่จะกินผล พืชผักที่เขาจะกินผล เช่นพริก มะเขือ มะเขือเทศนะครับพี่น้อง เมื่อปลูกในกระถางแล้วก็ทรงพุ่มใหญ่ขึ้นนี้ จะเฮ็ดให้ลำต้นเขาอ่อนแอ รับน้ำหนักทรงพุ่ม รับน้ำหนักหมากบ่ได้ เฮ็ดให้ต้นหักต้นเปราะง่ายนะครับ ปุ๋ยเปลือกไข่ ปุ๋ยเปลือกกล้วยนี่จะช่วยในการทำให้ทรงต้นแข็งแรง เนื้อเยื่อแข็งแรง เซลล์แข็งแรง เนื่องจากว่ามีแคลเซียมเป็นองค์ประกอบอย่างหลวงหลายนะครับพี่น้องนะครับ เหมาะกับพืชกระถางเลย โดยเฉพาะท่านที่ปลูกในกระถางบ่มีพื้นที่เนาะ ปลูกไว้อ้อมเฮือนอ้อมหยังเสีย บ้านจัดสรรห้องแถวห้องเช่าหยังก็ว่าไป แต่มักปลูกเพื่อลดรายจ่ายนะครับ นี่คือจังซี่พี่น้อง เนี่ยคือปลูกมะเขือเทศในกระถางจังซี่ นี่เริ่มเป็นหมากแล้วนี่นะครับ เหมาะเลยนะครับ เอา มื้อนี้ก็เลยจะมาเสนอปุ๋ยสำหรับพืชกระถางนะครับพี่น้องนะครับ โดยจะใช้เปลือกไข่นะครับ วัสดุที่พี่น้องจะต้องเตรียมหลักๆ ก็คือ ปุ๋ยหมักที่พี่น้องมีอยู่แล้วนะครับนะ ชาวทุ่งใส่ปุ๋ยหมักเนาะนะครับ ต่อมากับเปลือกกล้วยนะครับ เปลือกกล้วยนี่หั่นละเอียดไว้เลยนะครับ พี่น้อง เปลือกกล้วยหั่นละเอียดนะครับ จะน้อยจะหลายก็สุดแต่พี่น้องจะหาได้นะครับ แต่ปุ๋ยหมักนี่คะเนไว้ว่าประมาณจัก 10 กิโลนะครับ ประมาณ 10 กิโลนะครับ เปลือกไข่ก็สุดแต่พี่น้องจะหาได้น้อยหลายนะครับ ประมาณ 2 ขีด 3 ขีดก็ว่าไปเนาะนะครับ แล้วก็โตที่จะซ่อยให้เปลือกไข่กับเปลือกกล้วยย่อยได้เร็วขึ้นนั่นก็คือ จุลินทรีย์ EM นะครับพี่น้องนะ นี่เนี่ย เห็นแล้วนะครับพี่น้องนะครับ ซึ่งวิธีการเฮ็ดก็บ่ยากเลยเนี่ย มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ยับเข้ามาสิใกล้ๆ จักหน่อยเนาะ จะได้เบิ่งนำกัน วิธีการก็คือนำเปลือกกล้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพับแขนเสื้อ เดี๋ยวเปื้อนผู้ซักสิให้นะครับ เปลือกกล้วยนะครับ ที่จริงต้องได้หลายกว่านี้จักหน่อยนะครับ คลุกเข้ากับปุ๋ยหมักที่เฮามีนะครับ เมื่อคลุกเข้ากันดีแล้วก็เอาไปยังไป ขาไปเตะกล้อง ตามไปด้วยเปลือกไข่นะครับพี่น้อง เปลือกไข่ที่อันเป็นชิ้นใหญ่ๆ อยู่นี่บ่แม่นเปลือกมันเด้พี่น้อง แต่เป็นเยื่อข้างในนะครับ มันเป็นของไข่เป็ด มันเลยจะค่อนข้างจะหยาบแหน่จักหน่อยนะครับ เปลือกไข่นะครับ คลุกให้เข้ากันกับปุ๋ยหมักนะครับพี่น้อง เปลือกกล้วยเปลือกไข่คลุกให้เข้ากันกับปุ๋ยหมักนะครับ นี่นะครับ บอกง่ายคือต้องบ่มต้องหมักซะก่อนนะครับ เฮาบ่สิบ่เอาไปโรยเลย เพราะว่ามันค่อนข้างจะให้ผลช้านะครับ ค่อนข้างจะให้ผลช้า เฮาก็ทำการบ่มหมักเพื่อให้สารที่เป็นประโยชน์ ให้แร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ในเปลือกกล้วยเปลือกไข่นี่ละลายในกองปุ๋ยหมักเฮาซะก่อนนะครับ เมื่อคลุกเข้ากันดีแล้ว แล้วก็ตามไปด้วยน้ำจุลินทรีย์ EM นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับ จะใส่หน่อยใส่หลายก็สุดแต่พี่น้องบัดนี้นะครับ ชาวทุ่งจะใส่เติบหนึ่งอยู่นะครับ เป็นน้ำจุลินทรีย์ EM ผู้ลางคนว่าใส่ไอ้สังเคราะห์แสงหรือบ่ อ้าว จุลินทรีย์ พี่น้องมีตัวใดใส่ตัวนั้นเด้อนะครับ บ่เฉพาะแต่ EM ดอก มีหน่อกล้วยใส่หน่อกล้วย มีน้ำข้าวหมาใส่น้ำข้าวหมา มี EM ใส่ EM นะครับ สำหรับจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ที่จะเป็นตัวซอยเร่งปฏิกิริยา แล้วก็คลุกให้เข้ากันบัดนี้ คลุกให้เข้ากันนะครับ หลังจากน้ำจุลินทรีย์ เปลือกกล้วย แล้วก็เปลือกไข่คลุกเข้ากันดีแล้วนะครับ ก็ให้พี่น้องเอาไปบ่มไว้นะครับ พี่น้อง บ่มไว้หรือหมักไว้นะครับ โดยใช้ผ้าพลาสติกคลุม โป่งๆ คลุมนะครับ เพื่อให้ EM เขาทำงานอยู่นี่นะครับ เอาไว้ฮ่มเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปไว้แดด เดี๋ยวมันตายนะครับ ใช้เวลาประมาณ 5 ถึง 7 วัน ประมาณ 7 มื้อนะครับพี่น้อง ก็สามารถนำไปใช้ได้แล้วนะครับ การใช้ก็คือเฮาใช้ปุ๋ยหมักทั่วๆ ไปนี่แหละนะครับ 2 กอบมือ หรือ 1 กอบมือ 1 กำมือ ต่อ 1 กระถาง กระถางน้อยก็กำน้อย กระถางใหญ่ก็กำใหญ่นะครับพี่น้องนะครับ ใช้บำรุงพืชผักในกระถางได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะพืชผักที่พี่น้องเขาปลูกไว้บริโภค หมากพริก หมากเขือนะครับ พี่น้องที่ปลูกในกระถางที่มีทรงพุ่มใหญ่ๆ บางเทื่อบางท่านบำรุงหมากดกดีๆ ต้นอาจจะรับน้ำหนักบ่ได้ ก็เอาปุ๋ยแคลเซียมนี่แหละ จากเปลือกไข่นี่ไปบำรุงเพื่อให้ต้นเขาแข็งแรง เนื่องจากว่าแคลเซียมจะช่วยให้พืชแข็งแรงนะครับพี่น้อง เซลล์พืชแข็งแรงนะครับ มีน้ำหนัก มีพลังงานนะครับ หลังจากเข้ากันดีแล้วก็เอาไว้นะครับพี่น้อง คลุมไว้ เอาไปไว้เก็บไว้ในฮ่ม คลุมด้วยผ้าใบนะครับ คลุมด้วยผ้าใบหรือผ้าพลาสติกนะครับ เป็นเวลา 7 วันนะครับพี่น้อง แล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ กระถางหนึ่งอาจจะใส่ประมาณส่ำนี้แหละนะครับพี่น้อง นี่คือปุ๋ยหมักจากสองเปลือก ก็คือเปลือกกล้วยกับเปลือกไข่นะครับ เมื่อ 7 มื้อผ่านไปนะครับ เฮาไปใส่ดิน พืชจะได้หยังบัดนี้ ปกติก็ได้สารอาหารจากปุ๋ยหมักตามปกติอยู่แล้ว สิ่งที่จะเติมเข้ามาก็คือโพแทสเซียมจากเปลือกกล้วยนะครับพี่น้อง โพแทสเซียมเนี่ยเฮ็ดหยัง เฮ็ดให้พืชผลติดหมากติดผลดีนะครับ พริกดกกากซาก มะเขือเด่นดกกากซาก ดกกากซากนะ แคลเซียม แคลเซียมช่วยให้กิ่งก้านลำต้นแข็งแรง ไม่หักง่ายนะครับ ทนต่อการเข้าทำลายของโรคและแมลงนะครับ กำมะถัน กำมะถันช่วยหยังนะครับ โดยกลิ่นของธรรมชาติของกำมะถันนะครับ ช่วยขับไล่แมลง ป้องกันกำจัดศัตรูพืช นอกจากนั้นนะ ธาตุกำมะถันยังช่วยเพิ่มรสชาติให้กับพืชผักของเรานะครับ พริกเผ็ดดี เผ็ดแซ่บ เผ็ดนัว นะครับ มะเขือเทศหวานฉ่ำนะครับ แมกนีเซียมช่วยให้ลำต้นเขียว ใบเขียวนะครับ สดชื่นอยู่ตลอดนะครับพี่น้อง นี่คือประโยชน์ที่จะได้จากปุ๋ยหมักสองกาบนะครับ สองเปลือก เปลือกกล้วยแล้วก็เปลือกไข่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวชาวทุ่งจะเอาไปหมักไว้ซะก่อนอีก 7 มื้อ สิมาใส่พืชในกระถาง ผักหอมผักแหมก็ใส่ได้นะครับพี่น้อง เฮ็ดให้ลำต้นแข็งแรง ใบบ่หักบ่งอนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ สำหรับปุ๋ยหมักจากสองเปลือกเนาะ เปลือกกล้วยเปลือกไข่นะครับ ถือเป็นของเหลือใช้ในครัวเรือนนะครับ แทนที่เฮาสิถิ่มเนาะ แทนที่จะได้ถิ่มเฮาก็บ่ถิ่มนะครับพี่น้อง เอามาไว้ถ้าเป็นของใช้นะครับ เกษตรหัวใสนะครับ อันใดที่มันอยู่ใกล้ตีนใกล้มือนะครับ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับพี่น้อง ลดรายจ่ายนะครับ เป็นการลดรายจ่ายนะครับพี่น้อง แทนที่เฮาจะไปซื้อปุ๋ย เฮาก็บ่ได้ซื้อ เฮาเฮ็ดเอง เพิ่มรายได้ครับ มันติดหมากติดผลดีก็เหลือกินก็ขายเท่าบัดนี้นะครับ ส่วนขยายโอกาส ต่อไปก็ว่ามันคือแล้วก็เฮ็ดส่ำนี้ยังงามส่ำนี้ เฮ็ดเพิ่มอีกก็น่าว่าซั่น ผู้นั้นก็อยากได้ ผู้นี้ก็อยากได้ ก็ขายซะตัวบัดนี้ เป็นการสร้างโอกาสสร้างรายได้ <laughs> เว้ามันง่ายอยู่เนาะ <laughs> แต่ว่าการปฏิบัติมันต้องค่อยเป็นค่อยไป ต้องอาศัยการโปรโมชั่นอย่างเดียว <laughs> โฆษณาประชาสัมพันธ์ ปุ๋ยข่อยคักเด้ แต่เบิ่งดูพุ้นข่อยใส่พุ้น คือถ้าอยากให้เขายอมรับต้องเฮ็ดให้เขาเห็นนะครับ มีแต่วาบวาบว่า โอ้ย งามจั่งซั้นงามซี้ แต่ว่าเจ้าของบ่เคยปลูกจักเทื่อนี่ก็บ่แม่น โอ้ งามเด้ ปุ๋ยข่อยเฮ็ดขึ้นมา เบิ่งดูพุ้น ดอกไม้ข่อยกากซากอยู่พุ้น เบิ่งดูมะเขือเล่นข่อยเต็มต้นอยู่พุ้น ว่าซั่นนะครับ ต้องเฮ็ดให้เขาเห็นนะครับ สร้างความน่าเชื่อถือ โดยเฉพาะเกษตรกรเฮานะครับ เกษตรกรเฮานะครับ ซึ่งก็เห็นหลายๆช่องนะครับ อิหยังก็ล่ะ แชร์กันไป นำเสนอกันไป เท็จจริงจั่งใด บางอันก็ไม่ทราบ บางอันก็ไม่รู้นะครับ ฉะนั้นต้องลงมือเฮ็ดจริงๆนะ เราเรียนรู้ด้วยงานการฝึกหัด เราปฏิบัติเพื่อหวังทางศึกษา หารายได้เพื่อชีวิตวัฒนา ใช้วิชาบริการงานสังคม <laughs> ไผมาก็บอกเบิดสูตรหยังก็ได้ ผู้ลางคนว่า เจ้าไปบอกเขาเบิดแล้วเขาสิซื้อเจ้าบ่ ซั่นก็อย่านะครับ เผยแพร่กันไปเนาะ เกษตรเฮาบ่แม่นเกษตรขี้ถี่ <laughs> นะครับ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปเก็บนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากพี่ฝากน้องเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจที่เพจสาระน่ารู้คู่เกษตรไทยนะครับพี่น้องนะ จะนำสาระน่ารู้เกี่ยวกับหลักๆก็คือดินและปุ๋ยนะครับพี่น้อง เพื่อพัฒนาดินของเฮาให้มีคุณภาพ ให้มีความอุดมสมบูรณ์อยู่ตลอด จะได้ปลูกกิน ปลูกใช้ปลูกจ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ได้ทำมาหากินไปเรื่อยๆนะครับ ดินจะบ่ได้เสื่อม ดินจะบ่ได้เบิดสภาพนะครับ นับตั้งแต่รุ่นเฮาจนฮอดรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วก็ต่อๆไปเนาะ ดินจะยังคงความอุดมสมบูรณ์ด้วยการที่เฮาใส่ใจนะครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้เท่านี้พี่น้อง สวัสดีครับ